อุ้ย
อุ้ย
น่า
อืม
เจ็บเขาห้องว่าจังไหน
อ๋อ
อุทานเด้ ฮะ
โอ้ตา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 
หันหน้ามา
ฮะ
หันหน้ามา
น่า
อุทานเขาว่าจังไดก่อน ฮะ อุทานว่าจังไดก่อน ฝรั่งอุทานว่าจังได
โอ้ตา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 
ฮะ
อุ้ย
เจ็บห้องว่าจังไดก่อน
อ๋อ
เออ
โอ้แต่ นาน
นานว่าแล้ว
โอ้ตาตา